สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมศรีสิริสม ครูกศนตำบลขวาวไร่ กศนอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้เป็นการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยระดับม.ปลาย รหัส สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรื่องการฟังนะคะ การฟังมีความสำคัญในการสื่อสารของมนุษย์มาก ความหมายของการฟังก็คือการรับรู้ความหมายจากเสียงที่ได้ยินด้านหูนะคะ แล้วนำมาตีความและจับใจความสำคัญ ความสำคัญของการฟัง ข้อหนึ่ง การฟังช่วยให้เกิดความรู้ทางสติปัญญา ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังเกิดการเรียนรู้ในทุกๆด้าน เช่น ฟังอภิปราย ฟังบรรยาย ข้อสอง การฟังก่อให้เกิดความบันเทิงใจ คือการฟังเรื่องราวที่สนุกสนาน หรือบทเพลง นิยาย ข้อสาม การฟังก่อให้ เกิดความจรรโลงใจ คือการฟังเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่น การฟังกวีนิพนธ์ การฟังธรรมะ การฟังช่วยเสริมโลกทัศน์ของผู้ฟังให้กว้างขึ้น คือการรับฟังเรื่องราวต่างๆอยู่อย่างสม่ำเสมอ ทำให้ผู้ฟังเกิดกระบวนการคิดและตัดสินใจ ได้ถูกต้องและเหมาะสม ห้า การฟังมีความสำคัญในการพัฒนาตนเองและสังคม ประโยชน์ของการฟังแยกออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือ เกี่ยวกับตนเองหรือผู้ฟัง การเป็นผู้ฟังมีพฤติกรรมการอยู่มีมารยาทในการเข้าร่วมสังคมได้ดี การฟังทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราว โดยตลอด การฟังที่ดีช่วยสามารถพัฒนาสมรรถภาพในการใช้ภาษาได้ดี การฟังที่ดีเป็นการปูพื้นฐานที่ทำให้สมรรถภาพทางความคิดได้ดี การฟังที่ดีทำให้ ได้เพิ่มศัพท์และเพิ่มพูนการใช้ถ้อยคำ ในภาษาได้อย่างถูกต้อง ต่อไปเป็นการฟังที่เกิดประโยชน์สำหรับคนอื่นหรือสังคม นะคะ คือการฟังในการสื่อสารที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติในแง่ ความคิดต่างๆ เช่น การฟังอภิปราย การฟังการรักษาสุขภาพส่วนบุคคลแล้วนำไปปฏิบัติตามนะคะ ต่อไปเป็น หลักการฟังที่ดี หลักการฟังที่ดี ข้อหนึ่งฟังให้ตรงตามความมุ่งหมายเช่น ฟังเพื่อความเพลิดเพลินฟังเพื่อความรู้ เช่นเรื่องวิชาการข่าวสารต่างๆฟังเพื่อให้ได้คติชีวิต หรือความจรรโลงใจ ได้แก่สติปัญญาความสุขุมรอบคอบ ข้อสองฟังโดยมีความพร้อมความพร้อมนี้ก็มีอยู่สอง ด้านก็คือด้านร่างกาย ด้านร่างกายก็ ฟังแล้วนำไปปฏิบัติเพื่อสุขภาพร่างกายของผู้ฟังให้สมบูรณ์แข็งแรง ด้านจิตใจก็คือการมีพื้นฐานความรู้ความเข้าใจอย่างเพียงพอ ฟังโดยมีสติ มีสมาธิหมายถึงฟังด้วยความตั้งใจ จดจ่อเกี่ยวกับเรื่องที่ฟัง สี่ฟังด้วยความกระตือรือร้น คือผู้ฟังที่มองเห็นประโยชน์ในการฟัง ห้าฟังโดยไม่มีอคติ คือฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วนไม่เป็นโทษแก่บุคคลอื่น หวังว่านักศึกษาจะได้นำความรู้ที่เรียนในวันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้โปรดติดตามในสัปดาห์ต่อไปขอบคุณค่ะ